ลำ
อันนางเอกอีหลีตี
อีหลี
เอาหมุนหมุนจังหน่อยพี่น้องมึงหุ่นจังหน่อยพี่น้องมึงครับมึงหุ่นนางเอก โอ้ยเห็นคนนางเอกขึ้นจะกินอ้อมหมกหอยจูบ
จะอยากจูบดากเขาละเสีย
อันขอโทษต่อครับนางเอก
อันไหนคะอันไหนคะ
อันมีมีพระเอกมาพร้อมบ่
กะจังว่าบ่ท่านมีพระเอกนี่ล่ะฉันเป็นศิลปินเดียวนำหาพระเอกค่ะสิมารับคนนี้ก็อยากได้พระเอกเสียงอีสานนี่แหละค่ะ
เจอแท้เจ้าเจอแท้
ค่ะ
พระเอกพระเอกพระเอกตลอดกาล
ค่ะ
เออ ดัง
ผู้ใด
เสียงดีรูปหล่อ
ไผล่ะคะ
ลูกแพรอุไรพร นี่นะ จะเป็นยัง
เอาผู้ไม่ใส่เจ้าบอกแพ้ไม่ข่อยล้ำใส่ก็คนสิตายเดี๋ยวนี้ล่ะ
หักก็บ่หักไปตื่นคือหักไปทั้งนี้
นี่ล่ะ พี่น้องคน
หลานหัวหน้าเนี่ยลูกแพร
ร้านมันก็สร้างกันคอยได้สร้างแล้วเขาบ่เขาบ่ไว้หนาไผเลย
ยังจังบ่อยากล่ำใส่เขา
โอ้ยผู้ให้กับผู้ให้หัวล้านแล้วบ่แล้วย่ำรับที่ละพี่น้องจับไม่เอามือปิดหูดังไว้พร้อมเนี่ย
เอาเนี่ย
อาจารย์พรก็มานะ
อันมันลีลาเขา
ลากกะลาโพด
ปีนี้เพ่งมวนลูกแพร
แค่ยัง
เพ่งอันชุดหัวงอกหยอกสาว
ตุลุนตุลุนตุลูนี่
อืม
มันบ่มีประโยชน์ไปยังอีหยังดอกไว้ไว้เอาผู้ไม่
อันนั้นเขาเขาหยอกเขาหยอกเขาหยอกผู้สาวเนาะ อันเพ่งที่สองกับเพ่งมวนต่อ
พญาสลี
นะ
ไม่ผู้ใดสนใจเพื่อนอายได้หัน
ยังยังสีไอายเนาะอันว่าบ่ล่ำใส่ลูกแพรว่าบ่ล่ำใส่เขา
จังน้อยก็ไปจูงรถเข้าไป
แม่น้ำตาแม่ไอ้เพิ่นแม่
มานั่งทาเอาเงินน้ำตาเมียเสียวไก่แม่รอ มื้อนี้น้ำตาของเมียรินหลัง ความฮักมาลมกลางวัง
อืม
โอ้มอบให้ราชภัฏกาฬสินธุ์
ค่ะ
อันนี้
อืม
ราชภัฏกาฬสินธุ์
อืม น้ำตาเมีย
น้ำตาของเมียลินลางเท่านี้ละสองร้อยจบ
เอาพูดอร่อยดิ
ละร้อย
ผู้เจ้าของเพลงเลยสิว่าได้ติ
โอ้ยลองให้ยัง
เอาเฝ้าล่ำสีห้องให้เพิ่นสนะ
บ่บ่ขอสิล่ำแต่ว่าเจ้าบอกแพ้ไหม
อันเอาเพ่งลูกแพ้ปีนี้นั่นเจ้าฟังมึงไปอันห้องออกหยอกห้องออกหยอกสาวนั่น
คอยฟังแล้วบ่เป็นตาฟัง
เพลงที่สองเฮงมวน
นี่ละเพลงที่สองนี่ละขอทุบวิทยุทีมอยู่หั่นน่ะ แล้วมาบอกให้คอยได้ยินทุกไว้คอยเริ่มสื่อศูนย์แล้วได้บัด
ก็บางสั่น
โอ้ยลองมาได้จังไหนบ่อายพี่อายน้องพี่น้องฟังยังไงเอามันคือว่าจังสัน
เขาว่าเขาลองมวนอยู่
โอ้ยอย่าว่ามอนโถเฮ็ดหยังกันนั่งฟังเอามันคือว่าจังสันมันคือว่าจังสันอยู่หั่นน่ะ
มันมาจังไดอยู่เนี่ย
คนใดใดเจ้าไปของโอ้แม่เนื้อทองน้องมาคน ใหญ่พนะ นี่ตีเพียงมวน
โอ้ย
นั่นอายเลยอายเลยอาย เด่นอายเด่นวะ
เพลงชุดนี้ขายดีสิตาย
โอ้ยอย่าว่าขายดีถอยไม่แต่กระเทยละซื้อฟังนั่น
เอ้าก็มีแต่กระเทยสื่อฟัง
มันมาของใหญ่ๆเด้กระเทย
เพลงเพลงน้องวีเอ็นเด้นางเอกนางเอก
ไหน เอามาลองอยู่เนี่ย
เออตัวน้อยๆอ่ะ
แล้วก็ดึงหางเครื่องเขามาเต้นน้ำ
เออ
เออฟังได้เออคอยชีเดียด ก็มากเว้ย คนชี้
มันเป็นอย่างเงี้ย
ช่างก็อยากอายแค่พระสงฆ์คนนั่งอยู่ทั้งขุนช่างว่า
ไอ้เราใส่
คนเลยนั่งอยู่ทั้งสั้น จะบ่อายแท้
ไอ้ไผ่เยอะเลย
พี่น้องก็นั่งเบิ่งอยู่ขันข่อยเมื่อบ้านใดข่อยไปตะละข่อยไปตะโดนแล้ว
ร้องจังไรเพลง
เดาจังใดกับบอลูดเดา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 จังใดกับบอลูดประดานี่ตีเพลงมวน
เขาก็เขาดีกันเขากันดีตัวกับเพลงถูกแพ้ไหม
เขาอยู่บ่
อืม
เดาจังใดกับบอลูดเดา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 คน ใดใดเจ้าไปควางบ่แม่เด้อทองน้องมาคน ใหญ่ เดาจังใดกับบอลูด คน มีแต่เพลงพี่ผ่า
เจ้าฟังบอกขาก
โพดสักคักหูข่อยสองข้างนี่ห้วย
คนคุยใหญ่
ข้อพืช อะ
คนคุยใหญ่
เอาข่อยเคยได้ยินว่า
ที่ เพลงไอ้คำมอดแห่งมวล
เศร้าเศร้าเศร้าเพลงโลกิต
คำมอดพรขุนเดชโคราชซิ่งระเบิด
เศร้าเศร้าเศร้า
ไม่อย่างอีก
เพลงกำมอนนะเพลงโลกิต
จะเรียกว่าเพลงโลกจิตเนี่ย
พี่สักน้องสาวพี่สาวน้องสักพี่สักสักสักพี่สาวสาวสาวแล้วก็สักสักสัก สักสัก
ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่คอยบ่เห็นคอยบ่เห็น
ที่แต่เสียกอยู่ต่ำๆ
ฮะ ไว้
โอ้มันลองได้จะได้ว่าไอพี่ไอ้น้องว่า หางเครื่องว่าสันเอาว่าสัน
หางเครื่อง
แต่อียูอียูหันเออเออคอยหัก
ให้ให้กาฬสินธุ์ตัวเลย
เจ้าเจ้า
อันอันสามเพลงนี่กันห้องใจกัน
มันจะเป็นทางไหนตี
อืม
พี่สักน้องสาวพี่สาวน้องสักพี่สักสักสัก เจ้าจังใดกับบอลลูดเดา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 คนใหญ่ได้เจ้าไปคนผู้เพเดินน้องน้องบักคนใหญ่ เจ้าจังใดกับบอลลูด คน ใหญ่
โอ้ย
เจ้าบอลลูด
อ้าว
เอาเอา
กันว่าบ่มวนกันว่าบ่มักคือหลอกได้บนสุเพลงสัน
ไปฟังบัดทุกเพลงแล้วล่ะ
เจ้านี่ก็เป็นให้เป็นหึ่น
เอาผู้ใหม่มาลำใส่ข่อยยาวประเภทประเด็นขาด
มีปัญหาเนาะ
ปัญหามากไม่เลยสันน่ะ
เสียงอีสานน่ะพระเอกเขาบ่ตันปานนั่นดอก
หามา ยาวบักแพ้มา
โอ้ ย
เอากุมันได้แม่เด้อเอากุมัน
มามามาบักละบักละ
แต่กุมารมาหลดมายาวบักแพ้มาขอชีเดียด
เอกหน่อยมา เอาไปเอกหน่อยมา
เป็นอย่างนี้
แม่ พี่น้องเอ้ยแม่ยายนกนี่ไปหารับจ้างขึ้นมากๆ โอ้ยทั้งทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องบาดเจ็บ จักยังเป็น
อ่ะ มา
ผู้หนึ่งผู้
มาลำ
ผู้หนึ่งเป็นแม่งกำเบียผู้หนึ่งเป็นลิงบาดเนี่ยเอ้า
บักลามึงต้องเฮ็ดงานในโครงการมึงถามขอความเป็นธรรมบัดนี้บัดนี้ละบัดแม่สิฟังมาลูกมา
อืมได้เกิดได้เกิดข้าวนี่แหละ
ว่า ว่า
ออกออกรถให้จักคันเนี่ยน่ะ
ออกรถเนี่ยออกรถยัง
อยู่คันได้ก็ยาก ของเล่าหลาย
เฮียกันแล้ว
บ่
เออกับแม่เนี่ยให้แสดงออกหน้าเวทีนี่เอาผลงานมาเบิ้ง
อืม
นี่บ่นี่บ่กุมัน
ค่ะ
โอ้ มันก็รอป่านนี้ตัวเนาะ
โอ้ยอย่าว่ารอถอเถ่าห้อมตายแล้วแม่ เบิ่งแต่ละข้างเลยโว้ยว่ามันต่างไก่ย่วง เอาสังก้ายั่งโดนเถอะละเหรอ เดี๋ยวสูตรมันจะใส่ละมาใส่น่ะนะ
เฮ้ย
สูตรเอามันจะใส่สูตรน่ะ
เอาบ่อนาถาปานนั่นดอก
เป็นหอยอยู่หันกูก็ใส่มาโลด
นั่น เบิ่งหน้าก็หู้จักเอามือไว้คือตายลิงลักของเขาแล้ววะ
อันไม่ใช่กินแต่หมา
กินตะหมาจะได้อยู่บัดนี้
เอ้ย
กินกินแต่หมาได้เลยนี่
ฟัง
เอ้ย
บ้าตี
หอยช่วงผมขายกินแต่ละ
ตีฟังแม่บ่เนี่ย
จากพามาจากไหน
เอากะมาล่ำนี่เด้ค่าของคนอยู่
มาจากไหนมาตีเถ่าตีแกข่อยศูนย์เลยได้บ้านเนี่ย
โอ้ย ไล่กวนน้ำไล่งูเห่าเว้ย
อุ้ย น้ำลายย่อยออกกูอยากกินลูกชิ้นเอ็นได้วะ
ไปยัง
มันคือน้ำจิ้มแต่บัดนี้ เว้ยคนยังสมันเน่าไว้แท้โอ้
เอาบักพริกน้ำวะ
ไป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 ดิ
ตีเถ่าตีแกตีนั่นตีนี่
เขาให้
พอมึงบ่เถ่าตีอีปอบ
มันบ่เกี่ยวกันกับพ่อข่อยได้ละเท่านั่นน่ะ
ว่ะ ตีว่ากูเถ่าไปคาพ่อมึงถิ่มโลด
โอ้ยบอกอีหยังก็อยากอายคนแน่
กูช่างช่าง
ไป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 เขามาล่ำไส้นี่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 
คันมึงได้ยินเสียงกูแล้วมึงจะหนาว
โอ้ยอย่ามาสั่นว่าสิ
เขาขายเสียง
ที่ไปยังไงเนี่ย
เปียวพอเปียวพอห่มก่อน
เอาไปยังกูหง
เอาเราสิล่ำแม่นบ่อนบ่
เออ
แสดงว่าเราเราสิล่ำก็สิหนาวตัวบัดเนี่ย ห่มผ้าหนาๆบัดเนี่ย
เราบริบอกจังสั้นหมายความว่าเจ้าจิตตื่นเจ้าจิตตกใจนะเสียงเราดี
บ่
เออมาฟังใกล้ๆ
หนาวโลดไข่ตายเพราะว่าอีปอบ โอ้ย
นั่นก็สิตายแล้วห้องโอ้ยๆแล้วบัดเนี่ย โอ้ยแม่นี่เด้อ
บ่แม่นกูที่โอ้ยตาย
เอาโอ้ยให้ยังสัตว์อ่ะ
ลำทำนองกสิน
โอ้
มันต้องโอซะก่อนมันค่อยถือสูตรมัน
โอ้โอ้ โอ้ขอโทษครับเพราะว่ามันสิตาย
ทำนองกาฬสินธุ์ทำนองกาฬสินธุ์
โอ้ย ตายจะได้กูว่าเดี๋ยวเปียอยู่
ป่วยป่วย
ถ้าแต่ป่วยอยู่โอ
ตายเถ้อะอยู่บ้านผมไม่ได้โอ้ยโดนปานนี้เด้
ไม่ยัง
สิเดี๋ยวตาย เงาให้ไป ไปหายิ่งบางคุณไปโอ้ยบ้านนอกบ้านนอกโอ้ยเศร้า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 
ดังมึงไป
ฟังเขาสักวันแน่
ไฟเดี๋ยวไฟไฟ
ไฟบอกว่าไป
ไฟ
ไปหาหมนกินกินขี้หมาแหงมาแต่มา
โอ้ยจะจะรับเนี่ยโอ้ยกูม่านก็ได้
ง่วงพระท่านกูตื่นแม่งกำเบีย หากินเส้นเลย
โอ้ยแล้วเมื่อไรมาตื่นกูอีก
มือน่ะขายเด้อเทปนั่นน่ะ
อ๋อ
บ่ให้ขายบ่ได้เด้ โอ้โอ้ห่วย
โอ้
ยากน้ำมูปอบนี่เว้ย โอ้ย
นั่นตายในห้องโอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูกูล่ำมึงแน่ ละวาสนาเด้อพี่น้อย บอกคอยได้ ห่วมบ่อนนอนฮะ
จะไปสิให้นอนน้ำแล้ว
เป็นยัง
โอ้ยนาไปก็สิว่าโอ้ยลิงตัวนี้ว่า โอ้ยอารมณ์เลย
ก่อนล่ำกูอีผี
โอ้เจ๊
อีผีภาษาถามหามึง
ไปว่าอยู่ไปใส่คือมิตรคนฝากฝากความแท้วะ
อืม
ประเทศเป็นผีฝากความมาถามหาข่อย
หอดใส่พวกก่อนล่ำกูบัน
วาสนาน่ะละ
วาสนาวาสนาพี่น้อย
วาสนาเด้อพี่น้อย
เบิดละบ่พระเอกเสียงอีสานเนี่ย
บ่คอยได้ ห่วมบ่นอนข่าวพรพรเอ
เอาพ่อนๆมาสิ
อ เออเออโอ้โอ้โอ้ยละนอละนาละเด้อ
จักเสียวได้ลงเลย จักสิลงใส่ละหน้าละเนอละดาบไปว่า
ละแม่เอ๋ยแม่
โอ้ ยเอาห้องตายทำหาแม่บาดอ่ะ
มันเป็นน้ำทำนองลำมันอีผีกระสือ
ลูกซ้ำนี่ลูกซ้ำนี่แม่สิบ่เอาเข็นไปบ่
ก็ยังเจ็บดูกสองเที่ยแล้วละบัน
แม่กูก็ตายแต่ห้าร้อยสิบหกพุ่นแล้ว
ยังก็
แม่ตายแต่ห้าร้อยสิบหกพ่อตายได้สองปีนี่
พ่อเลยสิ
พ่อกับแม่ตายแล้ว
ตายเบิดแล้ว
อุ้ยลิงกำพร้าตัวน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อมึง จะตาย
อ๋อแล้วน้อง
แต่แม่เอ๋ยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแม่น้ำเขาอยู่บ่
สิ
เอาบ่แม่กูสิออกมาจากหมาติอีปอบ
ที่พอ
เจ้าสับสนเลยเนี่ย นี่ผู้ชาย
บ่
สิออกมาจากซ้าย
แม่กล้าให้กินนมอยู่บ่
เอากูง่ายย้อนว่าแม่กูนี่แหล้ว
บอกเขาว่ามันยาย้อนบักเผา
เกิดมาเป็นคนนี่แม่หยอกจักเทื่อบ่
โทษของมึง เคยถือเหยียบปากจังเทียบ่
มีแต่หนึ่งของดอนหลับจนเขายางมาบ่เบิก
หางเกียงเหยียบ
รถเสียง
ฮะ
ว่าอะไรก็
แม่แม่หยอกจักเทื่อบ่
มาที่หยอกเทนึงแล้วได้หลบ
เอาก็หลบ
เราเห็นหนามันตื่นรูปเลย ละแม่เอ๋ยกูจะล่ำ
เอาสิเอาสิไปเอาสิ
ละแม่เอ๋ยแม่
เดี๋ยวจะพารับไป ให้คอยเอารถไปเก็บแล้วก็คอยจะไปหาพระเอกผู้ไม่หรอกไป
ขี่ไปละตกตายหันอีปอบ ไปไปไปกูจะล่ำ
ไปหาพระเอกผู้ไม่กัน
เนี่ยกูออกมาแล้วกูต้องล่ำ
พระเอกกับพระเอกกำพร้าโอ้ยแทนที่สิหาพระเอกรอๆไม่ค่อย
โหลดเอ้ยผ้าอีนี่ลวงลงพุ่นได้แม่
อ่ะ
กูก็สบายใจกูบัดขึ้นมานี่ โอ้ยที่เป็นพวก
เออ
ต่ำผู้นั่งอยู่เด้อนั่นน่ะ
เออ อืม
หมวกแพ้แว่อยู่นั่น
เอาลำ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 
ไอ้ยา
อ่ะกูจักน้ำหนอ
ละแม่เอ๋ยแม่
<laughs>
เสียงบัน บ่กวนกูได้บ่สู โลกแม่ไปรับแต่ล่างคุณบ่เออ เสียงหวานหวานกลางบ้านกอง นี่คือเสียงแหลมทองให้กูล่ำก่อน กูจะโซ่เสียงกูเนี่ย ไปเหยียบปากอีนี้เด้อบ้าน เสียงหวานหวานเป่าแม่บักหูหนวกกระได แค่นั้น มันผีสิออกกติกับแจ้ห้อง เสียงหวานกูล่ำวัน
มึงก็ล่ำเป็น
เสียงหวานหวานกะว่านกอง นี่คือเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่
โอ้ย กูได้ก็จับได้ดอกนาคือลิง
ไปปักสูตรดำมึงไปทุกข์ให้พ่อมึงตี ถ้ากันใส่สูตรดำเบิด อ้าวผู้ใจจดใจจอคงจะพ่อเจอได้แหลมทองน้อยคอยผู้เดิมเออเออเออ เออ มาประจำตั้งแต่เริ่มตั้งคณะเสียงอีสานตัวละแม่ผู้จัดการเช่าคณะได้หักหอมเอ้ยหอมเลียง แต่ซื้อเสียงบ่ท่านรุงแต่ค่าตัวบ่ท่านสูงจนฟุ้งดอกมีซื้อ พวกพี่น้องเคยจำจือพวกแฟนแฟนเคยยกย่องแหลมทองเยี่ยมยอดนิยม พี่แหลมทองยังบ่ตายยังบ่ลมแฟนเคยจมถามหาความเมตตาของแฟนแฟนของแฟนแฟนเออเออเออ เออ ทั่วแดนยังหลายหล่น ในกระมนแหลมยังปลื้มบ่ขอลืมพระคุณทาน โอ้ยขอเสนอผลงานเสียงอีสานเด้อพี่น้องแหลมทองน้อม ขอพระคุณบุญเฮามีเอ้ย เออเออเออโอ้โอ้ยเออโอ้ยละนาละนอละเด้อ ขอบคุณครับ ม่วนบ่พี่น้อง พอให้บุญหาสิบบาทเพิ่นเสียขาวนี่เศร้าบาท เศร้าบาทนั้นเอาไปไว้ให้ไผ ลำไปลำมา หมู่เขาจะไปใส่หมด <laughs> เกิดว่าเว
บ่ท่านหนีอยู่บ่
<laughs> กูว่ามึงไปงั้นเห็นดีพ่อมึงแล้วที่สนอก
ไปไปไปเขากู
เขาจะได้กูพาได้เตย
เตะบ่เตะกันไปไปไปคนสิหาผู้
เอาตีนต่อยต้องต่อบ่าตาไปตำตีนผู้ตีนผู้ตำต่อต่อยต่อพี่ตำต่อ
มากหลายแต่พอตีนตำต้องเนี่ยไปหาไปเล่นตรงไหมคนสิเอาพระเอกผู้ไม่มาล่ำให้คอย
ปาดแอวกูดังพวดโลด
แม่คือหลายอยู่ไปให้แม่เหยียบใครก็ได้ตัว
ปากไปกวัน จะเกี่ยวถึงเมียเด้อ
ไม่ยัง
ไม่เอา
ไม่ยัง
ฮะ
ไม่เอา
ไม่ยัง
ไม่ยังมูมูมามาอยู่เลาะนี่ ไป
เจ้าของยังเป็นตาญาติก็แนวนั้น
ที่มันผีพออีนี่จัก
ไปไป
แมว
เอาลิงหรือแมว คือของแมวจัน
เป็นชูแนววะ
โอ้
เออ
ผู้ให้ไปเชียวมาล่ำใส่ข่อย
จิล่ำจะไผกะล่ำโลด กูว่าย่านได้ลื่นดอก แล้วมึงจะของพ่ออืดลื่นนี่ อีผีกระสือโคก
เดี๋ยวจะว่าเด้อข่อยพันส่งหามาเลยเด้อไปจะไปหาผู้ไม่มาล่ำย่าเอาเท่าปะนี่
ข่อยข่อยเบิ้ลแล้วข่อยเบิ้ลปัญญาแล้วหาผู้จะมาล่ำใส่เจ้าข่อยบ่มีแล้ว
เอา
เอาผู้ใดมีความสามารถออกมาเลยมามาล่ำใส่กันน้องเอกผู้นี้เบิ่งกันนะ
เอามาหลดมาแต่บ่เป็นบักแพ้นะล่ำได้เบิด
มีงานบ้าน
เศร้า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 บ่ต้องเล่นบ่ต้องเล่นเศร้านักดนตรี นักดนตรีปะมือกลองเอาไม่ไปแกล้งฉี่ได้เลย
ไม่ยัง
มือกีตาร์มือเบสมือแคน นี่เศร้าบ่ต้องเล่นให้มัน
ผู้
พอใจแล้ว
ผู้ใดครับเนี่ย
นางเอกครับนางเอกครับ
โอ้ย
นางเอกคนใหม่ครับ
นางเอกยังคือดังดำ
หากินฉี่หมาหัวกันมา ไปเศร้าแพ้แพ้เฮาขอลองหลายๆเถอะเพียนเพียนที่เคารพเพียนที่เคารพรัก
โอ้ย เอ้า
โอ้กูสอนแต่ไฟพระเอกกัน
ใช่ไป โอ้ยกูเสียลำเกียงแล้วหุ่นปากมามา ไปไปไปผู้ใดเบิ่งออกไปไป
โอ้ใจก่อนผู้
บ่ต้องมาอดใจก่อนพี่น้องเบื่อพ่อตายแล้ว เอาผู้ใหม่มา
ท่านได้ถามเพิ่นไปเดี๋ยวนี้
ที่ไปถามหาสิแตกยังเขาจะแหละพ่อแห้งเลย
โอ้ใจก่อน
บ่ต้องอดพอทะเลไปหาผู้ใหม่มาอย่าเอา
ไป ไปคือตกไก่
ไม่ใช่เลย
ฮะ
ใส่ไปแหละ
เป็นยังไงนางเอกเป็นยังไง
ไปวันนี้ก็ฉี่แตกก็มองแล้ว
กูว่าจะไปกูว่าจะไปฉี่มือเงินออกวันกูเลย
เอา พ่อ
เออ
ผมเป็นหยังวะฮะเนี่ย
เอาบ่ฮู้ตัวเลยบ่อยู่เนี่ย
บ่
เอ้าเจะเป็นบ้าดิบ่อยู่
เป็นหยังบ่
ถีบนางเอกจนตกฟากฟังบุญ
แม่นบ่
เออ
โอ้โถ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  นางเอก
ไปสิลำใส่อยู่ ไปสิลำใส่เจ้าอยู่ พอแล้ว ไปว่าเป็นละแอวลากละ
พระเอกพระเอก
ตัดจักเทียบ่ขนดังนางเอก ขนดังนางเอกนี่ไม่ตัดจักเทียบ่เดียวดิ
บ่มีเวลามีแต่ไปล่ำ
ไอ้ขอโทษ
โอ้ยพี่แม่จ๋าอย่าเห็นแท็กซี่ต่อมันเจ็บแล้ว
โอ้ย โอ้ยนิสัยอายบ่มีจังสันจักเทียอายบ่ได้ตั้งใจอายลืมตัวอายบ่รู้ตัว
ส่วนมันตั้งใจกูสิบ่ได้เมาเอารถเอาเมา เมารถไปเอาอยู่ฟากห่วยหมด
ไปลาไป
พี่
อืม
พระเอกนางเอกเอ้ย
โอ้ย
ไปไปเล่นอยู่กลางกลางคุณพี่น้องคุณบ่เห็น
โอ้ย
อาศัยกูคักๆรถกูปวดเอง
โอ้เอามาขึ้นรถเหยียบหมาแต่บัดนี้
ไปอย่าถีบอย่าถีบแต่รถสุดอย่าถีบอย่าถีบมันกับบอกค่ะ
มึงก็อาศัยกูคักใส่กูเนี่ย
กูสิย่างได้บ่บัดนี้
กูปวดเอว
เป็นหยัง
เมื่อนเช้าไปตลาดสิบ่คั่วถ้วยก็เจ้าแตกเบิดติบัด
เอาเอาไปยังเนี่ย
นะ
ไปยัง
โอ้ฉี่ข่อยเด้อเนี่ย เมียนฉี่ข่อยเนี่ย พี่แพ้
ไอ้ขอโทษ
พี่แพ้เห็นน้องเป็นอย่างคือตีนถีบตีนทางคักแท้
ไอ้บ่ได้ตั้งใจ ขอโทษด้วยล่ะเด้อ
โอ้ เช็ดน้ำตาพี่ว่ามันเช็ดขี้มูก พี่แพ้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าบ้านทั้งหมดเนี่ย
เอาล่ำตัวบัด
เอา ตะกี้คือว่าสิบ่ล้ำใส่เขา
ถือตีนเขาแล้วมันจะคิดพ่อตัว การเห็นน้องเป็นกายปล่อยน้องไปกินกล้วย
ตัว ตัว
ยัน
โอ้ยยังจวนอยู่เนี่ย
ยันตะ กล้วยตุลาน ยันตะกูจับงุมไว้แล้ว
โอ้ยเว้ย
การเห็นน้องเป็นคู่
โอ้ย
โอ้เสียงดีนักเอกเสียงดี
จังดีจังดีไปแต่เล่ตนพร้อมได้เดี๋ยวนี้
มันพอดีก็บ่ได้ผ่านซองหา
โอ้ยขี่รถผ่านซื้อไปกับผ่านได้หรอก
การเห็นน้องเป็นคู่
อืมเศร้าไหเศร้าไห
ไอ้ควายน้องไปกินยา การเห็นน้องเป็นหมาให้เตะขี่มาซื้อ
สำนวนคุ้มค่ายขนาดได้เดี๋ยว
คมกว่านี้ก็มี
อหย่างเหรอ
เป็นยังไง
มีดโกน โอ้ยขั้นเห็นน้องเป็นไก่ เห็นน้องไปกินข้าว
มันบอกคือไก่ได้เหลียวบางดาเดี๋ยวเนี่ย
คือหยัง
ยังคือยัง
โอ้ย คนตาเจ้าเขตเลียดอยู่ ตาแมวม่นตัวเนี่ย
นางเอกซื้อยังเนี่ย
เออสิ โอ้ ผมหอม
อะ
ผมหอม
เล่นเรื่องนั่งผมหอมบ่ อ้าตะวีกะวีบ่ได้ เอาจำเป็นละเล่นเล่นยังก็เล่นน้ำระย่านตีนเขาเด้อ
อีพ่อ
ฮะ
มาเปรียบเป็นไก่เป็นกายังไงเนี่ย
มันแล้วมึงแล้วมึงหนาบ่คือ
ผมเบิ่งแล้ว
หนาคือคือแมว
หนาแมวม่น
การเห็นน้องเป็นแม
หนาแมว
เออ
ว ขวดน้ำเนี่ยตัวแดง เป็นนั่งผมหอมแล้วยังให้เป็นแมวอยู่
โอ้
พี่จ๋
นั่ง
โอ้ย
า
นั่ง
คอยเล่นน้ำยาเขาบ่เล่นน้ำดอก
เอา
เอาคือไปว่าสั่นบ่บ่เล่นตีอยู่เนี่ย
จัก เพศเอาเอารถอีหยังก็ได้
อ่อนวอนแม่อ่อนวอนเขาแม่อ่อนวอนเขาแม่
สร้างมาป่านางไว้
เอิ้นเขาควักขึ้นมาขึ้น
กลางให้แก่มุก
บอกเขามา บอกเขาแม่
สร้างมาป่านางไว้ กลางนะ ยังอีก
มึงมันบ่อีโตกง
เออ
อีนางเอก
นางเอกนางเอก
เป็นนางเอกเลย
นางเอกคือโตกง
นางเอก
พูดแต่ว่ามึงมีปัญหาเสียเหลือเกินนะ
เจ้าแม่นไผ
โตกง
โอ้โห โอ้มันพระเอกนี่บาดเนี่ย
ตกลงว่ะ
อืม
ปาดมาแขนให้ก็เขาต้มมัดใช่ไหม
มองได้
ไอ้หามึง
มองได้มองได้คือมองได้คือ
เนี่ยถ้าเอวขึ้นไปหาข้อบุ้ยแขน
กูกินข้าวหัวตะอิ่ม
นี่มองนี่เขาต้มมัด มองนี่ก็จะแม่นมกงำ
ก็ต้องมาบอกเลย
พี่จ๋า
ไม่ยัง
พี่เอิญพี่ลูกแพรมาล่ำใส่
บ่ให้กูนี่ล้ำใส่
อืม
กูเบิ่งมาโดนแล้วกูมันใส่มาโดนแล้ว
อืม
โอ้ยพี่
เจอแล้วเจอตัวโกงแล้วบาดเนี่ย
มักมีปัญหาหลายเป็นบ่
หนูยอมแล้ว
ถ้ามักมีปัญหาเดี๋ยวกูจะถามมึงตอบได้ไหม
ท่านตอบได้ก็สิตอบตอบบ่ได้น้องก็สิยกเลิก
อะไรเอ่ย
จากแล้ว
กูว่าท่านได้ถามดิเนี่ย
เอาอะไรนี่บ่แม่นถามหรอบ่ ท่านว่าอะไรนี่คือถามเด้
อ๋อ
เอ่ยนี่ฉันไม่รู้ว่าอะไรเอ่ย
มันยังไม่ครบ
นี่คือแห้งก็เขาแต่ว่าเพื่อน
เออ
ไป
อีหยังเอา
จากไหม
อีหยังบ่แหลมบ่ห่อน
บ่แหลมบ่ฮ้อน
อืม
อ่ะ
ขอเปลี่ยนคำถาม
ไม่ต้องเปลี่ยน
ตอบก่อนตอบก่อน
หนูไม่รู้ค่ะ
อะไรไม่แหลมไม่ร้อน
ไม่รู้
ตอบได้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
กูจะตอบให้
ตอบแน่
เฉลยเฉลยเฉลย
ตู้เย็น
โอ้ยอย่ากินง่ายหลายว่ามันก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ปรุง
เอามันก็แม่นตัว
มันแปลว่าจังไหนเอาอธิบายดูเอา
บ่แหลมบ่ฮ้อน
บ่แหลมนี่แปลว่า
ตู้
บ่ฮ้อนแปลว่า
เย็น
รวมแล้วเป็น
ตู้เย็น
ตายว่าแบบ
เดี๋ยวเนี่ยมาแล้ว
กูบ่น่าเป็นนางเอกมีปัญหาเลยวะ
กูถามอีกไง
ถามรถพี่
อะไรเอ่ยอยู่บนไอศครีม
ฮะ
อะไรเอ่ยอยู่บนไอศครีม
ฝาถัง
ไม่ใช่
คนขับรถมอไซค์
ไม่ถูก
อันโฮม
ไม่ใช่อีกแล้ว
ตะเวน <laughs>
ไม่เลย
เป็นหยังซะนะ
คางคก
นี่หรอกูได้เกี่ยวข้างโคงไปตั้งแต่สกิปมึงเศร้าเอาต้องไปเป็นต้นไปตัว
ไม่เคยฟังเหรอ
ยัง
คางคกขึ้นอะไร
คางคกขึ้นวอ
เอวอคืออะไร
วอคือไอ้สคริปต์ห่วย
คางคกขึ้นวอแสดงว่า คางคกอยู่บนไอศครีม
วันนี้พี่น้องจะได้กับเอาที่พี่น้องจะได้พ่อกับนางเอกเปลี่ยนบท อยากมาโกงที่เป็น
ไม่ยังบันไม่ยังบัน
ไม่หยัง
นี่นางเอกจะเป็นตัวโกงได้บัด
เอาแค่ไม่บัน
โอ้มันหนักกัน ไม่เอา
ให้ถามเนี่ย
หยังล่ะครับ
มึงเป็นบ่เป็นตัวโกงที่มีปัญหาอะไร
ผู้บ่า
บัดนี้นางเอกก็มีปัญหาคือกันเนี่ย
อันนี้แหละตัวโกงครับ
อยากทราบว่า
โอ้ไม่ค่อยเป็นกันเลยเนาะ
อยากทราบว่า
ฮะ
หมูกับรถทัวร์อะไรสูงกว่ากัน
หมูกับรถทัวร์
เออ
รถทัวร์
ผิด
ยังคือผิด
หมูสูงกว่า
ทำไมถึงสูงกว่า
รถทัวร์มีกี่ชั้น
สองชั้น
หมูมีกี่ชั้น
ตายก็บอกตัวโกง
หมูมันสามชั้นมึงโชว์ไว้ใจบ่ต้องไปเป็นต้นไปมึงต้องเป็นทาสของนางเอก
เอาจากสี่ยายไปตาเถอะ
ไม่ยัง
เป็นตัวโกงครูซะ
ไปลูกไป
เป็นผัว
เป็นผัว
พ่อจะพาไปหาแม่เจ้า
พาไปหาเจ็บหนี้เจ็บสิน
แม่ของเจ้าไม่เห็นเจ้ามานานแล้วจะจำได้ไหมไม่รู้นะ
คนมายืมนี่
เออแต่งตัวดีๆอย่างงี้แม่
เออนั่นแหละคนมาจ่ายหนีแล้ว
เห็นบ่เถ่า
ออกนาเลยเอา
เรียม
คนเอาน้ำ
เรียมเอ้ย
เอาเลี่ยมใส่อีกบัด
เยี่ยมมาแต่
เยี่ยมแล้วเยี่ยม
เลี่ยมสองคน
เรียมจ๋าจำขวัญได้ไหม
ขวัญที่นั่น
ขวัญจ้ะ
มันจะเป็นขวัญขวัญก็สิเป็นมีดเท่าแล้วสัน
มันจะจำได้ไหมนี่น่ะ
ใครใครพ่อ
แม่
แม่
เออเถ่าเขาเจ้ามาท่วงนี่
พวกนี้บ่
สามโมงเช้าเกานาฬิกาแล้วก็
หนีไปมึง
ยังบัด
มันเป็นใคร
อันนี้ตกลงกันแล้วสิเป็นผัวเป็นเมียกันสิไปจะ
อ้าว
เก็บหนี้
มันจะเป็นผัวเป็นเมียยังไงเมียกูอีเหลี่ยมเนี่ย
เอา
ยังเอก
ข่อยนั่งผมหอมเนี่ยบ่เป็นอีเลี่ยมเด้เจ้าบ่คักๆด้วยล่ะ
แม่
มาจะใส่อีกนั่นน่ะ
อ้าวงงงงงง
แม่กลับบ้านเถอะ
โอ้ยไม่ยังเดี๋ยวนี้พวกเจ้าพักกันเล่นเรื่องไหน
จำลูกไม่ได้อีก
ลูกจะได้ขึ้นเป็นจังซี่
เอาอย่างนี้งงอีก
งงอีก เป็นยังมือจะพอจะโตโกงนะ กูบ่น่า
วะ
พี่ ผู้ใด
ห่างกันแค่นี้มึงทำไม่ลืมเหรอ
เอาเล่นกันเล่นเจ้าเล่นเป็นตัวได้ก็
ไอ้ขวัญ
ไอ้ขวัญขวัญเป็นอีเลียมแมนบ่
เออ
พี่ขวัญ ทำไมถึงมาช้าขนาดนี้
โอ้ย ตะกี้คือว่าสิบ่เล่นน้ำเขาอยู่น่ะ
ถือตีนเขามันสิเล่นน้ำเขาเขาละตกตัวโกงเขาไปสักก่อนนะ
เอามึงนอกใจกูติบัน
เดี๋ยวพระท่านนอกเล่นน้ำเขากัน
โอ้ติ
อีเรียม
อันไหนละขวัญ
มึงจำคำมันสัญญาได้ไหม
ถ้ามันสัญญาอย่างละพี่
อยู่กันมาจนมีลูกมีเต้าด้วยกันเนี่ยมึงลืมไปแล้วเหรอ
ใส่ลูก
เนี่ย
โอ้ แม
เนี่ย
่
ลูกสุดที่รักของเราเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไพ่ไพ่เป็นลูก ไพ่เป็นลูกไพ่เป็นพ่อ
นี่ลูก นี่
พ่ออายุหลายปานใด
สามสิบต้นต้น
แล้วลูกอายุเท่าไหร่
หกสิบต้นต้น
ก็แสดงว่าข่อยได้ลูกก้อนได้ผัวตัวฉันนะมะ
ตายเลยกู
เฮ้ยอย่าเล่นเลี้ยงนี่เถอะเว้ยข่อยไม่อยากออกลูกก้อนได้ผัววะ
โอ้ย
อันนี้ก็ปึกจริงๆเลยที่บอกเขาว่าห้าขวบหกขวบมันก็แล้วไปการแสดง
อย่าบอกว่าหาขวบอย่าบอกว่าหาขวบเถอะ
กูไม่รู้เนาะ
เรียมเอายังไงจะกลับไปอยู่กับพี่ไหม
เอากลับกับกลับตัวพี่บ่ได้ว่าแต่ว่าเอาลูกเขานี่ขอยบ่ยอมรับได้นี่
ทำไม
แม่
ขอยบ่ยอมรับและขันเฒ่าปานนี้ลูกว้า
แม่
เอาไปอยู่น้ำความ
นี่จ้า
บ่บ่บ่เอาบ่เอาเอาสิ
อ้าว ช่วยกันเลี้ยงที่มีมาด้วยกันช่วยกันเลี้ยง
เอา
ไหวไหว
เอาสิเอาสิไปเอาสิไป
เอายังไง
เอาฉี่ยัดปากให้มันตายซะลูกนี่ไป ไอ้นี่โอ้ย
เดี๋ยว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 หยุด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 
โอ้ยจะได้อยู่เนี่ย
ยัง
หยุดหยุด มึงเล่นเรื่องหยัง
รอยไถ
มึงเล่นเรื่องหยัง
คุณสร้างคุณแผน
เอาเราเว้ย
มึงเล่นเรื่องหยัง
นั่งผมหอม
ตัวกง มึงเล่นเรื่องหยัง
เท่าหัวคอหล่อ
เราต้องงง
คนละเรื่องต้นนี่ไหม
ท่านเป็นลักษณะของกระยูบ่ได้ขออายคนขอไปก่อนเลยเว้ย
เดี๋ยวเรามาแก้ไขแก้ไขแก้ไขหน่อย
เล่นรถเล่นแบบหมาเล่นแบบสูนี่
อะไรอีก
เอา ก็ดี
เท่าปันใดก็ยังเฮ็ด คือกู นุ่มแน่นด้วยนี่ถีบเอาถีบเอา
โอ้
หมาเอ้ย
เอา
ๆก็นี่ไหม
โอ้มาแก้ไขเร็วเร็วเร็ว